สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเด็กน้อยนะคะ
จริงๆ นะ เดี๋ยวถ้าถูกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะมาหานะ
ไม่ ซื้อของเล่นให้หนูเลย ถ้าถูกจริงๆ อ่ะ
อ๋อ หนูอยากได้ของเล่น
ใช่
อ๋อ ถ้าถูกจริงๆ เนี่ยอยากได้ของเล่น
เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว
ตัวไหนลูก
อ่ะ ตัวไหน ตัวไหนบอก
นี่ไง
ค่ะ จริงๆ
ซื้อโลด ซื้อเราตลาด
หนูอยากได้ของเล่น
อยากได้ของเล่น ซื้อของเล่นมาให้หนูเลยนะ
เพราะว่าเลขบ้านไผ่บางคนก็มีเลย
โชคโชคค่ะ น้องเขาบอกโชคแล้วค่ะ
ให้ได้จริงๆ นะ
นั่นไง
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหก
ถ้านั้นก็ดูจริงๆ ดิ
ค่ะ จริง
เออ จริง
เอาพูดใหม่พูดใหม่
เอาใบไม้ออกเอาใบไม้ออกก่อน อุ้ย ก็แม่นดีด
พูดใหม่เลย
245
245
แม่ ถูกจริงๆ
หาลายอยู่หันมา
มหาลัย